สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับฮาดาราพาเที่ยว EP สาม
เที่ยวอี พี
และในวันนี้นะคะพวกเราจะไปเที่ยวกันไกลถึงประเทศญี่ปุ่
ญี่ปุ่น
น
โหตื่นเต้นมากเลย แต่เรามีแขกรับเชิญนะครับ ที่เป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย
คนพื้นที่
คนพื้นคนดิจิวะ
こんにちはคุณอันนี้ก็คือคุณยูมิโกะนะคะ เขาเป็นฝ่ายกราฟิกของฮาดาราค่ะ เอ่อโอไฮโอโกไซมัส
อ่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ เป็นน้องที่ออฟฟิศนะครับ แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่ค่ะ อยู่แผนกกราฟิกค่ะ
อ่า วันนี้น้องก็จะไปเที่ยว
ค่ะ
ญี่ปุ่นกับเรา
กับเราด้วยไปญี่ปุ่นกับเราด้วย
ใช่นะคะ ปีนี้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจมากนะคะ เราก็ได้ทำการทำวีซ่านะ
รู้สึกปลื้มปิ่ม
เพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องทำวีซ่าก่อนที่เราจะบินไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีการทำเอกสารบางอย่างนิดหน่อยนะคะ ก็ flight เนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนาะ อีกประมาณ สามชั่วโมงเราต้องไปที่ airport กันแล้ว
ใช่
ตอนนี้เราเก็บของเรียบร้อยแล้วเราแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
นะคะ เก็บของเรียบร้อยกันแล้ว นะคะ
ตื่นเต้นอ่ะ
เราไม่ต้องตกใจนะคะที่เราใส่ชุดอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเป็นช่วงฤดูร้อนนะไม่ต้องเอาเสื้อหนาวไปอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บของกันแล้วเดี๋ยวเราตรงไปสนามบินกันดีกว่า
อ่าใช่
เดี๋ยวก่อน
ไปเลยครับ
แต่ว่าเราต้องเลือกกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวทีมงานเลือกกระเป๋าให้เรา ตื่นเต้น
เนาะ
เพราะว่าเราเลือกไม่ถูกไง
อ่ะหรือ
เราต้องเอาน้องไป่
ใช
ใช่
ด้วย จุของได้เยอะด้วย
เนาะเพราะว่าลูกค้าอุดหนุนเราเยอะไงเราก็เลยแบบว่ามีกำไรพอที่จะพาน้องๆเนี่ยบินไปเที่ยวไกลถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลย
ใช่ อุ๊ยตื่นเต้น
อุ้ยตื่นเต้นจังแล้วอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็คือกระเป๋าใช่ไหมมีสี่คนแล้วยังไงต่อล่ะอุ้ยนี่รุ่นอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้โห รุ่นใหม่ใส่ไรกว่าเดิม
รุ่นใหม่ไปรุ่นใหม่ใส่อะไรกว่าเดิม
อยากได้จัง
เดี๋ยว แย่งชิงกันเองแล้วกันเนาะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นับ นับ นับหนึ่งสอง
เอามาจับหูจับหูจับหู
เอาไว้จับหูนับหนึ่ง
อีกแล้วอ่ะ ได้แต่รุ่นแบบ ไม่เหมาะกับตัวเอง ได้แต่รุ่นแบบ อืม
เอาน้องน่ารักออก
ก็ได้ เออ น่ารัก น่ารักมากก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ของเพื่อนแหละ ก็เลยเออ มันเหมาะ
แล้วไปดูก้านดิ
มันเหมาะเนาะ เหมือนแบบท่านเลือกให้แล้ว ว่ามันเข้าดู
เอางาม
โอเค งั้นเราไปญี่ปุ่นกันเลยดีกว่า
จ้ามามาเห็น ตอนนี้ฮาดาราแอร์ไลน์ได้นำทุกท่านสู่ฮาราจูกุไทยแลนด์เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรเอ่ยไหนบอกว่าพาไปสุวรรณภูมิ
ไหนบอกว่านั่งเครื่องบินไง
<laughs> นั่งเครื่องบินไง
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว นี่นะตอนนี้เราก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วแหละ
อืม ก็คือไปญี่ปุ่นทริปไปก่อน
ญี่ปุ่นทีไปก่อนละกัน
นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ครับเย้
เย
วันนี้เราก็มาญี่ปุ่นทริปไปก่อนเนาะแล้วเราอ่ะค่อย
ค่อยไปของจริงปีหน้า
ใช่ค่อยไปของจริง
ให้มันเปิดประเทศก่อน
ที่นี่เขาจะจำลองฮาราจูกุของญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ที่นี่เลยรวบรวมไว้ที่นี่หมดเลยแล้ว สายกินสายช้อปปิ้งหรือสายเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยจะมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยเพราะว่า มีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่แล้วที่นี่นะครับพื้นที่ของเขามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับไร่ก็คือจริงๆแล้วว่าเขาคืออาเวนิวนั่นเองแต่เขาว่าได้เอาแรงบันดาลใจจากญี่ปุ่นฮาราจูกุมาไว้ที่นี่
พูดถึงก็ไม่ไกลนะเพราะว่าแบบนั่งเรานั่งมาก็ประมาณแบบชั่วโมงนิดๆเองคือจากพระประแดงมาก็แบบแป๊บเดียวก็ถึงนะแต่ถ้าเราเป็นไปญี่ปุ่นนะมาตั้งหกชั่วโมงบวกเดินทางอีกที่นี่ก็ถือว่าแบบมันมัน
ใช่ ใช่ แล้วบรรยากาศรอบนอกคือแบบดีมากเลยพี่นก
แก้ขัดไปก่อน ใช่บรรยากาศดีมากน่าเดินแล้วตรงวันนี้มาคือแบบมีแดดก็จริงแต่ว่าเนี่ยยืนอย่างเงี้ยเรายังไม่ร้อนเลย
ชอบ
ไม่ค่อย
ใช
คืออากาศดี่มากเลยนะคะ
ร้อน
แล้วเพราะอะไรเราถึงสู้แดดได้
เพราะว่า
เรามี เฮ้ย อะไรเอ่ย
เซรั่มเฮอร์บาร่าค่ะ
เซรั่มสำหรับคนที่มีหน้าหมองคล้ำหน้าโทรมหน้าศพ่
เนาะ ใช
เมื่อคืนเรา
นะคะต้องใช้ของเรา
ทาเฮอร์บาร่ากันมาแล้ววันนี้เราพร้อม
สู้แดด
หาแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่
เลย
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยเราจะไป
เราเราเราขอได้ยินเสียงเชอรี่หน่อยได้ไหม ลืมไปเลยว่ามาด้วยกัน
ไปพูดไปเลยเชอรี่
เอายังกำลังงงอยู่ว่าแบบเอ้าถึงแล้วญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
พูดอะไร อืม
ชากำลังกำลังงง
มาครั้งแรกก็โดนพี่นกจกตาเลย
โดนพี่นกหลอก
โดนพี่นกหลอก
เตรียมแบบ
ทัวร์ทัวร์
เลย
ว่า
ทัวร์ญี่ปุ่น low cost
ใช่อุ
อ่ะได้ค่ะได้
บีอุตส่าห์บอกพ่อบอกแม่ว่าจะได้ไปญี่ปุ่นแล้ว
เก็บกระเป๋าแล้วด้วย
นี่นี่ ทำทำให้พี่ได้ร้อยล้านก่อน
ได้เลย
ร้อยล้านนะจะไปญี่ปุ่นจะไปนอกโลกอะไรก็บอกพี่
ใดๆก็คือฝากพี่ๆด้วยนะคะเราจะไปไหว้ศาลเจ้าญี่ปุ่นก่อนที่เขาบอกว่าความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อว่าแมวเนี่ยคือสัตว์นำโชค
อ่า ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเราจะไปไหว้กันที่ศาลเจ้านั้นก่อน
โอเคตามไปเลย
ไป อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าบ่อน้ำเนาะที่มันต้องแบบเราจะต้องชำระล้างนะไม่ว่าจะเป็นมือหรือเอาแบบกลั้วปากเลยเนาะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระในวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องแบบล้างมือล้างเท้าล้างปาก
อืม ชำระล้างร่างกายให้สะอาด
ใช่ตัวเราจะได้บริสุทธิ์ในการเข้าไปไหว้พระนะคะแล้วตอนนี้ก็เหลือเราบริสุทธิ์กันอยู่สองคนเพราะว่าสองที่เหลือไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วไม่เป็นไรน้องกันเดี๋ยวให้สาวบริสุทธิ์อย่างเราเนี่ยมาทำความสะอาดชำระร่างกายก่อนการที่จะไปทำอะไรตางๆเนาะอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะอ่ะต้องใช้กระบวยอ่ะกระบวยนะจ๊ะ
กิจกร่รมต่างๆโอเค แล้วก็ล้าง
ตักอย่างนี้แล้วก็ล้างมืออ่ะ ล้างมือ
แต่วางไว้ที่เดิมโอเค
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเคเรียบร้อย
เราพร้อมทำกิจกรรม
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงศาลเจ้าแมวเหมียวแล้วนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยนะ เราควรจะมาสักการะเทพเจ้าแมวก่อนนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคเนาะ
ใช่ครับ โดยสังเกตง่ายๆเลยครับว่าคือศาลเจ้านะครับจะมีแมวอะครับลูกปั้นแมวอะวางเรียงกันเต็มเลยนะครับคนญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคแล้วก็แบบให้โชคให้ลาภเนาะ
ใช่
เชอรี่ชอบแมวไหม
สงสัย
ชอบแมวแมวน่ารัก
สงสัยเจ้าของที่ต้องเป็นทาสแมวแน่ๆ
<laughs>
เป็น
ใช
เลยนะคะ
ค่ะ
่
แล้วเขาก็มีวิธีการไหว้พระขอพรด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะทำตามเขาเนาะอ่ะ
ครับ
ตอนแรกนะคะเราก็จะต้องยืนตรงหน้าเทวรูปนะคะ
มาเรียงแถว
แล้วก็คำนับสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็ตบมือ แล้วก็อธิษฐานนะคะ เสร็จแล้วเราก็คำนับอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือการ ไหว้พระขอพรนะคะ
และแล้วก็เข้าสู่ช่วง mission พิเศษ เทพเจ้าได้ประทานซองภารกิจนำโชคมาให้แก่ทุกท่าน โดยมีโจทย์ว่าให้ทั้ง สี่ คนถ่ายภาพคู่กับสถานที่สิ่งของที่กำหนดในซองนี้ หากทั้ง สี่ ท่านทำภารกิจสำเร็จพรของท่านก็จะสมหวัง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 
พี่นกได้อะไรคะ
ลำธารสะพานโคมไฟค่ะ
พี่นกก็ต้องถ่ายภาพในภาพภาพหนึ่งที่มีพี่นก มีกระเป๋าฮาดารา มีลำธาร มีสะพาน มีโคมไฟ
อ่า โอเค โอเค
เราจะให้คนละสิบนาทีในการหาสถานที่ตามโจทย์แล้วก็ถ่ายภาพเป็นภาพนิ่ง
หรอคนอื่นได้อะไรมั้งอ่ะใช่
present กระเป๋าให้สุดพลังไปเลย
ได้ป้ายมากกว่า
อุ้ย
ทำไมรู้สึกว่า
ยี่สิบป้ายแล้วแล้ว
ไม่ว่ากี่ อี พี บีจะได้อะไรยากๆ
อะไรอ่ะขอพร
โอ้ย
ขอ
ดวงดาว
โอ้ยอันนี้ง่าย
พรดวงดาวกระดาษหลากสีอยู่ตรงไหนอะไม่เคยเห็นเลยอะ
อันนี้ง่ายอ่ะ
อาจจะเริ่มที่ใครก่อน เริ่มที่ใครก่อน
เอาพี่หนกก่อน
เริ่มพี่
เอา
ก็ได้
นกก่อน
พี่ก่อนเนาะ
พี่นกตามด้วยใครตามด้วยใคร
พี่นกหลบได้ ฮะ
อ่าเรียงตามนี้เลย
อา
อ่ะ
ก็ได้
เรียงตามนี้เลย
ให้คนละสิบนาที โอเค เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปแล้วนะ
ページめくる今日のストーリー。抱きしめる胸に秘めたパワー。ずっとガイドに乗ってない新しい世界。
นี่ไง ลำธารสะพาน
メタモルフォ
สะพานเหรอ
姫姫姫好き好き大好き姫姫キラキラリン君とみんないれば私。
นี่ไงคะ ครบสามอย่างตามนี้เลยลำธารสะพานแล้วก็โคมไฟนะคะ ก็จะถ่ายรูปกับรุ่น Chapter หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะขอแอบถอดแมสนิดนึง
โจทย์คือป้ายมากกว่า ยี่สิบ ป้าย และมีแมวมากกว่า ยี่สิบ ตัว คิดว่าไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แน่นอน น่าจะอยู่นู่นข้างหลัง ไป
ข้างหลังเลยอ้าว
ไม่มี
ตรงนี้ไม่มี เราต้องไปตรงนู้นไป
ไม่ไม่ที่ไหนก็ไม่มี
ที่ไหนอะ คนอื่นเขาวิ่งกันนะคะ แต่ว่าคนนี้เขาก็แบบ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
นี่ ป้ายมากกว่า ยี่สิบ ป้าย เป็นร้อยเลยค่ะ แล้วก็ทุกป้ายนะ จะมีแมว ตึ๊ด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 เกิน ยี่สิบ ไปค่ะ
ของเชอรี่ได้ต้นไม้โคมไฟแล้วก็หลังคาบ้าน น่าจะหาง่ายแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนลองไปดูก่อนก็ได้
ไป let's go
ไปเลย ต้นไม้โคมไฟหลังคาบ้านนี่ไง
นี่เอาเข้าไป ค่ะใช่ โอเค
ก็คือไม่มีเลยตามโจทย์นี้ ขอพรดวงดาวกระดาษหลากสี เมคดีกว่า อ่ะ ดวงดาวละหนึ่ง
ขอพร
กระดาษหลากสีก็อาจจะเป็นต้นไม้ก็ได้ เป็นหลากสี ไม้ทำมาจากกระดาษ อันนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปคอนเซปต์ของบีนะครับ คือคอนเซปต์นี้ขอพรดวงดาวกระดาษหลากสี
ใช้จริงค่ะ ใช้จริงค่ะ ของเต็มกระเป๋ามาก
ใช้จริงค่ะ อยากให้ดูค่ะ ว่ามันเวอร์
ว่า
มันแบบอะไรเอ่ย เยอะจริงๆค่ะ
โอ้โห
ใช้จริงนะคะ ไม่โม้เลย
เดี๋ยว ฟังไหมคะ
ปังมากรุ่นเนี้ย จริง
อุ๊ย ตรงนี้สวยเลยอ่ะ
ๆ ดูสิคะ นอช่วงนี้หนูพกเงินสดนะยังไงล่ะเงินสดอะเงินสดพูดเงินสด
มีตังค์
เราก็มาในธีมญี่ปุ่นเนาะเราก็เลยต้องมาหาอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเราก็เลยมาร้านราเมงซึ่งบรรยากาศเขาก็แบบญี่ปุ่นจริงๆเหมือนเรามาญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดให้เดี๋ยวเขาเปิด
เดี๋ยวเขาอ่ะ อุ้ยน่ากินมากเลย ค่ะ ดูดูกล้ามบีตอนตอนบีบกระเทียมนะคะ อุ้ย เฮ้ย เย้ รสชาติเหรอคะก็จะเกลือเกลือค่ะเกลือเกลือทะเลทะเลหน่อย
ร้อนมากค่ะ
รสชาติร้อนเรียวอีกแล้วนะ ในตำนานของเรา
แต่ร้อนมากร้อนมากมันเป็นแบบหินอะ
รสชาติร้อนมาก
เอออร่อย อร่อย เส้นก็จะแบบเหนียวเหนียวหน่อย อาจจะแบบเหมือนเหมือนเส้นเส้นโซบะ
มีฉายา
อิตาดากิมา
น้องเขาลำบากอ่ะ
วันนี้มาเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่นกสนุกมาก
แล้วพี่คนอื่นไม่ได้เที่ยวเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่พี่นกบอกจะพามาญี่ปุ่นไงก็คืออ่ะสนุกเหมือนกันแล้วก็ได้ เดินเล่นด้วยถ่ายรูป่ด้วย
ใช สนุกแบบจกตา
ใช่จบตานิดหน่อยแต่ก็โอเค
เที่ยวนี้ไปก่อนเที่ยวนี้ไปก่อน
ใช
ญี่ปุ่นทิป
่
อ่ะโอเคก็วันนี้นะคะ พวกเราก็มาแค่นี้เนาะขอจบที่รูปปั้นแมวนะคะ
ครับพี่ๆคนไหนนะครับถ้าอยากให้เราไปเที่ยวไหนนะครับสามารถคอมคอมเมนต์ได้เลยก็บี บีแล้วก็ทีมงานฮาดารานะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ใครกด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดี
ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นกันจนเหน็ดเหนื่อยนะคะ
อุ๊ย ตื่นแล้ว
ตื่นเลยอะ